เด็กหญิงปรารถนาพิมแมน เด็กหญิงณัฐพรมะคุณมรค่ะ
เด็กหญิงสิริรัตนพุ่มทอง
เด็กหญิงชุติมาพิลา เด็กหญิงวัชระวิมลทองดี และ
เด็กหญิงกัญญาณัฐบุญสิงห์
ค่ะ
ผู้ฝึกสอน
ก็คือคุณครูกาญจนาสุขมาก และคุณครูจิรนันท์กลั่นแสงค่ะ
ขอเสียงตบมือให้ชื่อชุดว่า
ทุ่งลุยลายค่ะ
ลุยลายค่ะขอเสียงตบมือดังๆค่ะ
อ่าเวทีสะเทือนเลย
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากเมืองทุ่งลุยลายชัยภูมิบ้านนาที่เปิดใจบ่ได้ไม้ดอกจานเสียงคืนนอนฝันไผก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลละหัวใจไม่ อยู่ไกลละหัวใจไม่คิดทอดเด็กกองฟางคิดทอดตอนนางนอนร้องเพลงหนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจบ่ได้ไม่วันแกลงอยู่บรรณาป่าดอยเงียบวังเวงบ่ได้แกล้งพี่ชายยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บ่าวกล่อมใจบ่เคยเปลี่ยนไปและหัวใจแน่นเหนียว อยู่กรุงและหัวใจแห้งเหี่ยว อยู่กรุงและหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวลูกคนเดียวยังมีใจตัวเอง ไอ้ซุกไอ้ใจนึกถึงไอ้น้องเอวบางถ้าหากว่าไอ้รับฟังและจัดรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวมานายเอง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวมานายเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลายเบื่อเมืองกรุงเต็มทนเมื่อคนลวงคนดินลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานนานไปหัวใจฉันคงแหลกราน ไม่มีชายแดนจะฝังใจยึดมั่น ไม่มีชายแดนจะฝังใจยึดมั่นคิดทอดเดอีสานคิดทอดดอกจานทุ่งลุยลาย ไอ้ซุกไอ้ใจก็ถึงไอ้น้องเอวบางถ้าหากว่าไอ้รับฟังและจัดรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวมาได้เองนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวมาได้เองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลายเบื่อเมืองกรุงเต็มทนเมื่อคนลวงคน ลืมแล้วจ้า อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหล อยู่นานนานไปหัวใจฉันคงแหลกรานไม่มีชายใดจะฝังใจยึดมัน ไม่มีชายใดจะฝังใจยึดมันคิดฮอดแดนอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลาย
ค่ะขอเสียงตบมือดังๆนิดนึงนะคะชื่อชุดทุ่งลุยลายนะคะของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดใหม่สมุทรกิจโกศลและก็ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญรองวิภาพรสมบัติพูนทรัพย์นะมอบของที่ระลึกให้กับนักแสดงนะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะจบลงไปแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะขอประชาสัมพันธ์นะคะกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ของใครหายนะคะมารับได้ที่ ด้านข้างเวทีเลยนะคะ